เมื่อวานนะคะ ดูเป็น Toyota Vios 1.5 Entry ไปแล้ว วันนี้แอปพามาดูเป็นตัวนี้ค่ะ Toyota Vios 1.5 mid สีเทานะคะ ตัวนี้ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย เริ่มแรกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปตัว Y สีดำแบบนี้นะคะ ด้านกระจังหน้าค่ะ เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ Vios แบบนี้ซึ่งแปลว่าไฟเดิมไฟแท้จากโรงงานนั่นเองค่ะลูกค้า ต่อไปนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ มีไฟ daylight มาให้แล้วด้วยกันซ้ายกับขวาเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะขยับจากตัวเมื่อวานนะคะ มีไฟเพิ่มเติมมาด้านหน้า นิดนึงแบบที่อาแจ้งไปเมื่อกี้อ่ะมาดูที่ตัวล้อกันสักนิดนึงนะคะ ลูกค้า ตัวล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยสีเทาแบบนี้ ขอบ 15 นะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะลูกค้า ตัวนี้มีดิสเบรกมาแล้วทั้งหมด 4 ล้อด้วยกันเลยนะคะ มาเพิ่มเติมกันที่กระจกค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกพับปรับระบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ มือเปิดนะคะ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ ลูกค้าพาไปดูด้านในกันสักนิดนึงค่ะ ด้านในของตัวนี้นะคะ ฝั่งคนขับก่อนเลย ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แต่งตะเข็บสีขาวนะคะ แบบนี้ นะคะ สีดำมันก็คือจะดูแลรักษาความสะอาดค่อนข้างง่ายเนาะไม่เลอะไม่เปิดง่ายนะคะ มาดูที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้ค่ะ หน้าจอนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย เลขไมล์อยู่ที่ 67,000 เท่านั้นค่ะลูกค้า มาดูที่ด้านข้างกันสักนิดนึงด้านข้างของตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่เปิดกระจกข้างนั่นเองนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเปิดกระโปรงหน้านะคะ ตรงเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะ เป็นเปิดท้ายกับเปิดฝาน้ำมันค่ะ อาจจะพามาดูตรงนี้อีกสักนิดนึงค่ะตรงนี้ที่แตกต่างจาก ตัว Entry เมื่อวานเนาะตรงนี้จะเป็นสีดำล้วนเนาะ Entry ตัวนี้จะมีสีรถโกตัดเข้ามาแบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยเข้ามาอีกค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกเนาะเป็นออโต้4บานแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นล็อกประตูนะคะ ล็อกเปิดปิดล็อกปิดอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวล็อกกระจกค่ะ อ่ะมาดูเพิ่มเติมด้านในนะคะ อันนี้เป็นกระจก มองหลังนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ สามารถฟังเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะคะอันนี้เป็นแอร์นะคะเกียร์ออโต้แบบนี้แล้วก็เป็นเบรกมือนะคะอันนี้ มาดูด้านหน้าตรงนี้สักนิดนึงด้านหน้าเป็นที่เก็บของแบบนี้นะคะ เอาไว้เก็บเอกสารตัวรถอะไรแบบนี้ได้เลยค่ะลูกค้า ด้านบนนะคะ มีไฟส่องสว่างแบบนี้ด้วย นะคะ มีที่บังแดดด้านซ้ายกับด้านขวาแบบนี้ค่ะลูกค้า ด้านนี้มีกระจกด้วยนะคะ มาดูที่ตัวด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของตัวนี้นะคะอาจจะพาไปดู เปิดเข้าไปก่อนเลย ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเบาะสีดำแบบนี้นะคะ ดูแลรักษาความสะอาดค่อนข้างง่ายทีเดียวนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำ1แก้วนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของแบบนี้ค่ะลูกค้า เปิดปิดของได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีจุด belt นะคะ2จุดด้วยกันค่ะ มันค่อนข้าง กว้างเหมือนกันนะคะลูกค้าแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะเป็นรถปลดระวางนั่นเองค่ะ ลูกค้าเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบปกติเลย มาดูที่ด้านหลังสักนิดนึงด้านหลังของตัวนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เช่นเดียวกันมี Toyota มีคำว่า Vios อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยตัวนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดภายในของตัวนี้ให้ดูสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังท้ายกระโปรงเนาะ มาดูด้านหลังท้ายกระโปรงกันเลยค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังฝากระโปรงแบบนี้ นะคะ ค่อนข้างกว้างเหมือนตัว NT เลยกว้างแบบ ใส่กระเป๋าเดินทาง2ใบจุๆแน่นๆกันไปเลยแอว่าโอเคเลยนะคะมาดูเพิ่มเติมที่ตัวน็อตเดี๋ยวลูกค้าจะแบบเอ้ยมันรถถูกขนาดนี้ไม่น้อยขนาดนี้ทำไมมันขายถูกจังเลยวะอ่ะนี่นะคะมาตัวรถเนี่ยนะคะ เป็นรถที่ปลดระวางเนาะมันก็เลยขายถูกได้เนาะลูกค้า มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ Toyota โครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Vios อยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะคะ เรามาเปิดดูท้ายกันสักนิดนึงเนาะด้านท้ายค่ะลูกค้าโอ้โหมันกว้างมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางจุๆแอว่า2ใบเนี่ยได้เลยนะคะ แน่นๆเอาคนไปนอนได้ด้วย2คนอะไรอย่างนี้ มาดูที่ตัวน็อตกันสักนิดนึงนะคะน็อตตัวนี้นะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งแปลว่ารถของเราเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยค่ะเอาไอจะพามาดูอันนี้อีกสักนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเอ้ยกระจกเนี่ยมันเปลี่ยนมาหรือเปล่านะ กระจกนะคะ เส้นไล่ฝ้าอยู่ครบแบบนี้มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะนั่นแปลว่ากระจกมันเป็นกระจกเดิมกระจกแท้จากโรงงานนะคะ มาดูเพิ่มเติมตัวโครงสร้างสักนิดนึงเนาะลูกค้า ตัวโครงสร้างค่ะ มาดูค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนี่นะ อันนี้แกะไว้แล้วอะตัวโครงสร้างดูค่ะนี่นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่โค้งไม่คดใดๆทั้งสิ้น ก็คือมันเป็นโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะ ไม่ใช่รถชน ไม่ใช่รถเคลมไม่ใช่รถ เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วมากรอกย้อมแมวลูกค้าอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปมาดูตรงที่เครื่องยนต์กันบ้างเนาะเครื่องยนต์เนี่ยจะพามาดูนะคะ ว่ามีเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูที่ตัวเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สภาพเนียนๆตาใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ หัวน็อตกันบ้าง พวกน็อตตามต่างนี้ เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าเมื่อกี้ดูแต่ด้านหลังด้านข้างโครงสร้างแล้ว ด้านหน้ามันไปชนมาหรือเปล่าแล้วมันก็มาเคลมหลอกเราอะไรอย่างนี้ ไม่ชนไม่เคลมไม่เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นเดิมเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะสภาพกิ๊บๆใหม่ๆแบบนี้นะคะลูกค้า Toyota Vios ตัวนี้ที่ไออยากแนะนำนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 67,000 เท่านั้นค่ะลูกค้ามันน้อยมากๆเลยนะราคามันก็แบบน่ารักด้วยราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ 7,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะ 7,000 นิดๆนะคะตลอดสัญญาเลยลูกค้า Toyota Vios ตัวนี้ที่ไอแนะนำมันเป็น Toyota ที่หาอะไหล่ง่ายด้วยนะคะ รถขนาดเล็กกระทัดรัดขนาดนี้นะคะแต่ว่าด้านในเขาไม่ได้เล็กตามรถเนาะด้านในนั่งสบายกว้างขวางดีแอว่านะคะซึ่งมันสมกับราคาเขานะคะเป็นราคาที่จับต้องได้ คันเล็กเหมาะกับการขับขี่ในกรุงเทพ ในเมืองแบบนี้นะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะหาที่จอดก็ง่ายด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมนะคะติดต่อมาเลยค่ะ 0646622996 นะคะอย่าพลาดเลยนะคะตัวนี้มันสวยมากจริงๆค่ะ